สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสมศรีมีข่าว วันนี้จะมาเล่าข่าว ให้ทุกคนฟังอย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่า รัสเซียออกมาตอบโต้การคว่ำบาตรของนานาชาติ ด้วยการระงับส่งสินค้า สองร้อย รายการไปยังชาติตะวันตกจนถึงสิ้นปีนี้ โดยสินค้าที่จะถูกระงับส่งออกมีทั้งสินค้าท้องถิ่น และสินค้าจากบริษัทต่างชาติที่มีฐานการผลิตในรัสเซีย ได้แก่ ผลผลิตทางการเกษตร ชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ ไม้ รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ ด้านกระทรวงเศรษฐกิจของรัสเซีย ระบุว่าการระงับการส่งสินค้าในครั้งนี้เป็นมาตรการเพื่อโต้ตอบพอประเทศที่ไม่เป็นมิตรต่อรัสเซีย ทั้งนี้มาตรการคว่ำบาตรจะมุ่งเป้าไปที่กลุ่มประเทศที่อยู่ในรายชื่อประเทศที่มีการกระทำอันไม่เป็นมิตรต่อรัสเซียที่มีอยู่ราวๆ สี่สิบแปด ประเทศ รวมทั้งสหรัฐและสมาชิก อี ยู นอกจากนี้รัสเซียก็เตรียมจะออกมาตรการคว่ำบาตรอื่นๆตามมา รวมทั้งการห้ามเรือสินค้าเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือรัสเซีย โดยมาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวจะมีผลไปถึงสิ้นปีนี้ มาตรการแบนการส่งออกของรัสเซียเกิดขึ้น หลังจากที่ชาติตะวันตกยกระดับการคว่ำบาตรรัสเซีย ซึ่งครอบคลุมการนำเข้าน้ำมันและเศรษฐีชาวรัสเซียที่มีความสนิทสนมกับนายวลาดิเมียร์ ปูติน ผู้นำรัสเซีย ขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกอย่าง โซนี สตาร์บัค ยูนิลีเวอร์ และโกลแมนแซก ได้ระงับการทำการในรัสเซีย ส่วนนายเดมิตรี เมดเวเดฟ นอนูมาเป็นของรัฐบาลรัสเซีย และข่าววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลอสระคอมเมนต์ หรือกดติดตามให้กำลังใจสมศรีด้วยนะคะ